เอาครับ ตอนนี้มาฮอดลานมันแล้ว มาเอามันมาลงนะครับ นั่นน่ะ มันได้แก่มันได้รถหนึ่ง
โอ้ย ยังหาถ่ายเล่นอยู่เหรอ
ครับ มัน เดี๋ยว
เปิดถ่ายเห็นไปยัง
นี่ละครับ มัน นี่คือลานมันรุ่งแสง 2 บาท
ว้าย บรรยากาศเอาแล้ว เปิด เปิด
เอา จะตอกไม้ผมจะบุดก่อน อุ้ย แม่ไม้ตกซ้ำเจ้าอ่ะ
ตกช่วยเจ้ามาจับนะ
ครับ เบิ่งมัน อย่าฟาดเถอะเด้อ ถ่ายไปให้หมู่เบิ่งก่อนนะ แบบไปลงยูทูบแหม เออ ดึงบ่ออกเลยวะ ยาย โอ้ แดดคักเลยครับ ตอนนี้แดดจัง มันดึงบ่ออกไหมยาย
เอากล้องเขามามันก็
โอ้ แดดฮ้อนจัง
อากาศดี อากาศดี
แต่ว่าอยู่ห้วยหานก็ 2 บาท 25 บวก 5 เนี่ยนะ
อันนี้ 30 บวก 5
เออ ลื่นกัน 5 ตังค์
เออ
เอาครับ พนักงานเพิ่น
อย่ามาถ่ายข่อยเด้อ บรรยากาศเจ้า
พนักงานคนสวยเด้อครับ สองคนนะครับ สองสาวอยู่นี่
โอ้ย สองสาว
เออ เพิ่นเฮ็ดงานเก่งๆ ครับ เหมือนว่าผู้ชายเลย เอาครับ เพิ่นดำขึ้นละ ดำแล้วครับ เสียวเป็นตาย้าน เบิ่งครับ เบิ่งมันกำลังไหลลงแล้ว เที่ยงคีรี เดี๋ยวลูกชายก็มาดอก ลูกชายมันสิมาวันที่ 27 เนี่ย
เอามันไปเฮ็ดงาน คือว่าสัมภาษณ์งานซั่น
มันไปสัมภาษณ์งานแล้วมันบ่เอา เขาสิเอาเงิน 10,000 พุ้นน่ะ โอ้ คือเอาโพดเอาเดียแท้ โอ้ ครับ สัน เงินเดือนก็สิ 15,000 รวมโอนอย่างก็สิตก 18,000 แล้วมันหักเอาค่าเสมียนแหม ที่เอา 10,000 แหม โอ้ ไปว่ายอมเสียให้มันดอกลูก กลับมาบ้านมาขุดมัน เอามาทาบวชเจ้าของเฮียนดอก ตอนนี้กำลังขุดมันหาเงินอยู่ เจ้าโทรไปบอกว่ามัน 3 บาท อัน 2 บาท 30 น่ะ
เออ บ่ได้โทร ไปไล่ไป
สิ
ลงไปอะ ไล่หายายใจ ก็ไล่มื้อนั่นล่ะ คักแน่บรรยากาศ
เอา หมู่พวกเขาเจ้าอยากมาเบิ่งอยากเห็นนะ มีแต่ถ่ายเอาแต่ค่าสวนค่าอย่างหลาย นี่นะครับ ลานมันรุ่งแสงครับ ใหญ่มากเลย กว้างขวางครับ พื้นที่ประมาณ 200 ไร่ครับ เบิ่ง พื้นที่ประมาณ 200 ไร่ครับ มีครบหมดทุกอย่าง ครบวงจร เพิ่นซื้อเบิดปีเบิดหยังได้อครับเด้อ กลุ่มบ้านดงบ้านหยังอยากขายมัน 2 บาท 30 2 บาท 40 มารุ่งแสงนะครับเด้อ ครับ มา เอาครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อ ดูแล้วอย่าลืมกดติดตามให้ผมนำเด้อ ขอบคุณครับที่กดติดตาม